สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พ่อคาพาเลาะ จะพาท่านผู้ชม มาขอโชคขอลาภนำอีพ่อปู่ทำมะจักเนาะครับเนาะ ผู้ที่เคยให้โชคให้ลาภมายามไหนบ่พลาดผิดหวังจักเทื่อครับผม มื้อนี้ไปนำกันครับผม ไปท่านผู้ชมครับ ไปขอโชคจากพ่อปู่ทำมะจักนะครับ เมื่อคืนนี้ก็มาครับท่านผู้ชม แต่ว่ามาแล้วบ่ได้ถ่ายครับ เพราะว่ามีเสียงประหลาดเกิดขึ้น อีพ่อคามาคนเดียว ก็เลยบ่กล้าเนาะครับ เพราะว่ามันดึก มื้อนี้อีพ่อคามาเนาะครับเนาะ มาแล้วครับผม มาขอโชคขอลาภครับผม มื้อนี้บ่ได้มาคนเดียวครับ เพราะว่าเอาหมู่มานำ แต่ว่าหมู่เพิ่นนั่นบ่ลงครับ รอถ่าเนาะครับเนาะ รอถ่าอยู่ ให้พ่อคาลงมาขอคนเดียว เพิ่นสิรออยู่รถเนาะครับเนาะ มื้อนี้ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาขอจากอีปู่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อีพ่อคาพาเลาะมื้อนี้สิมาขอโชคขอลาภกับอีพ่อปู่ทำมะจักเนาะครับ ผมก็เคยมาขอหลายเทื่อคือครับ ก็เป็นฮู้เป็นยังบุญยังคุณอยู่สู่เทื่ออยู่ครับท่านผู้ชม มื้อนี้มาอีกแล้วครับ มาขอโชคขอลาภของเดือนมีนา วันที่ 16 พ.ศ. 2567 พะนะครับ มื้อนี้ เอาท่านผู้ชม ลุ้นโชคไปนำกันเนาะครับเนาะ ผมสิทำการจุดธูปก่อนเด้อครับเด้อ จุดธูปจุดเทียนไหว้วอนอีพ่อปู่ทำมะจักก่อนครับ โอ้ ขนคิงลุก พุทโธ พุทโธ พุทโธเด้อ พุทโธ มา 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 พุทโธ พุทโธเด้อ พุทโธ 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 พระอรหันต์ เรขยติ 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 พุทโธ เว้ย ลูกเต้ามาขอโชคขอลาภเด้อครับเด้อ มื้อนี้ จั่งใดก็ให้ความร่วมมือเด้อปู่เด้อ แต่เก่ากะสิบัญชาหาบเลยครับผม มื้อนี้มาครับผม มาขอโชคจากอีปู่คือเก่าครับ โอ้ ขนคิงลุก ปู่เอ้ย อย่าถามลูกถามเต้าแฮงเด้อ ที่พ่อคาพาเลาะนะครับ ลูกในบ้านหวานในสวนของปู่นี่ละ บ่แม่นคนอื่นไกลดอกครับผม ที่เคยมาเยี่ยมมาเยียนอยู่ตลอด แต่ว่ามื้อนี้เป็นค่อนข้างจะคุกคักแหน่จักหน่อยเนาะผู้ข้า มันฮ้อนครับ ฮ้อนฮ้อนกลางเว็นเลยหลงหน้าลืมหลังครับ ขอโทษขออภัยเด้อครับ ผิดพลาดประการใดปู่เอ้ย ลูกเต้ามาเพิงใบบุญครับผม มาเพิงบารมี ครับผม บ่ได้มาคมมาง่าผู้ข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ลูกเต้าจะจุดธูปถวายหลวงปู่ โอ้ ปู่เอ้ย ขนคิงลุกหยาบๆ เลยวะ ปู่ครับ อย่าให้ขนคิงลุกหลายเด้อ ลูกเต้ามาขอโชคขอลาภครับ ว่าจังไดน้อ พูดจาพาที่มากับลูกกับเต้ากันเลยครับ สื่อสารมาเลยครับผม ที่รับฟังเลยครับผม รับฟังนะครับ สื่อสารว่ายังไง ก็ให้มาเลยครับผม บอกมาเลยครับ บอกสื่อสารมาทางจิตเลยก็ได้ ลูกจะไม่ได้ล้วงลูกปิงปอง ถ้าสื่อสารมาทางจิตกับลูกได้ยิ่งดีครับ ยิ่งดีครับ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 อิติสุคโต อะหังพุทโธ นะโมพุทธายะ พุทธโยคงคา พระภูมิเทวาขอขมาแม่ยังลูกเต้า ขอคารวะทั้งพระพุทธเจ้า ทั้งพระธรรมเจ้าเด้อ ทั้งพระสงฆ์เจ้าผู้นิพพานไปได้รับได้ดี แล้วก็เจ้าที่เจ้าภูมิ นางแม่ธรณี เจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้าเขา ปู่ย่าตาทวด ลูกเต้ามาของวดนี้ คือของวันที่ 16 ครับ เดือนมีนาคม 2567 ครับผม เป็นแนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ถ้ามีก็สื่อสารมาครับ ผมก็จะได้จดจำไปฝากท่านผู้ชม อุ้ย มันหยังวะ อุ้ย นี่หยังวะ ไต่ไหม อุ้ย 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 ไป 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 ออก ออก ไปทางอื่น ไปทางอื่น นี่ อย่าเข้ามาใกล้คน อย่าเข้ามาใกล้คน ไป ไป ไปครับ ไป ไป ไปทางอื่นครับ ผม หม่องนี้ผมนั่งครับ ผมนั่งครับ หม่องนี้ผมนั่ง โอ้ แม่งหยังครับ คล้ายๆ ตะขาบครับ ไต่มาขึ้นขาแม่ ขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ลูกเต้าก็จะบ่ได้ จุดธูป เนาะครับเนาะให้อีปู่ ให้ ทางจิตก็ได้ครับ หรือสิไปนิมิตแนวไหนต่างๆ ไงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็ท่าน ผมจะจุดธูปลองมึงเนาะครับ ธูป ธูป ธูปนายน่ะ ธูป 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 เคยถูกไหมน่ะ ธูปน่ะ โอ้ย ปู่เอ้ย มันเพิ่นก็เป็น ธูปโชคธูปลาภด้วยนะครับ นั่นแหละ ถามนายดู จุดธูปน่ะ เคยถูกไหม ธูปน่ะ เคยให้โชค แกสักครั้งไหม ที่ว่าจุดธูปน่ะ ทุกที่น่ะ มันแม่นไหม ธูปน่ะ ธูปน่ะ โอ้ย ปู่เอ้ย ลูกเต้าขอโทษขออภัย ก็ตามประเพณีเนาะครับ บ่ฮู้จักก็เลยเอาธูปเป็นที่เพิ่งสะดอกครับผม บ่จักหม่องสิเอา บ่จักหม่องสิเขียน บ่จักหม่องสิเบิ่งครับผม เนาะ ว่าจังไดปู่ เว้าต่อเถอะนะครับ ไม่หรอก เราถามแกว่าธูปเนี่ยมันเคยให้โชคนายไหม ก็บ่ทันถืกนำจักเทื่อเลยครับ ตั้งแต่อันขอโชค <laughs> ตั้งแต่จุดธูปอะไรที่ละโตครับผม ก็เฮ็ดจังไดล่ะปู่ มันบ่มีหม่องเพิ่ง ขอโทษขออภัยเด้อปู่เด้อ ก็เพิ่งธูปนะครับ ผมสิจุดธูปแล้วปู่ ขอโทษขออภัยครับผม หากตกลงเกินมากครับผม ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้กำลังจุดธูปอยู่ครับเนาะ จุดธูป เทวดา เพิ่นให้ธูปมาครับผม กำลังจุดธูปอยู่ครับ รอจักพักหนึ่งเนาะครับ รอให้ธูปเทวดาเพิ่นจกให้ ว่าสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะ ด้านปู่นี่ โอ้ ปู่เอ้ย ลูกเต้ามาเพิ่งพาบารมีเด้อ ครับ ไปฝากท่านผู้ชมครับผม ไปฝากครับผม ไปฝากท่านผู้ชมนะครับ เอฟซีเนาะครับเนาะ ให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนะครับผม ให้มองอึดมองหยาบครับ เพราะว่าคู่มื้อนี่ ไปจังสิหาด้านไหนเนาะครับ การงานก็ได้ หายากครับ คู่มื้อนี่ก็ได้ บ่คือสมัยตะเก่าครับ คู่มื้อ แนวกินแนวอยากก็หายากครับ นำไฮ่นำนา นำป่านำดงก็บ่ค่อยมีหรอกครับ คู่มื้อ ฝนก็บ่ตก ฟ้าก็บ่ฮ้องครับ แห้งแล้งหลาย บ่มีหม่องหากินครับ พี่น้องป้องปายก็ได้ มาเพิ่งอาศัยไทเปิงปู่นี่ล่ะ ครับผม มายามใดก็ได้สุเทียอยู่ล่ะ ปู่ก็โปรดภัยอยู่ ครั้งนี้ก็คงจะสิบ่เป็นหยังหรอกนะปู่เนาะ ก็คงสิคือเก่าคือหลังครับผม ครับ เดี๋ยวผมนั่งรอธูป เทวดาเพิ่นให้มาจุดก่อนนี่ครับปู่ จังค่อยสิมา เยี่ยมชม กับท่านผู้ชมร่วมกันเนาะครับเนาะ จังไดกะปู่กะ ให้โชคให้ลาภนะครับเด้อ เป็นอย่างบุญอย่างคุณครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้กำลังธูปจากท่านเทวดาให้มาจุดนั้นกำลังออกมาให้เราได้รับชมแล้วครับท่านผู้ชมครับ ธูปเสี่ยงโชคออกมาแล้วครับ จากเทวดาที่มาขอโชคจากหลวงปู่ทำมะจักครับ ลงมาแล้วครับผม ตัวไหนเนาะ บ่ได้เนาะ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเนาะครับเนาะ ใหม่ให้ลงมาครับ ยังบ่ทันสุดครับ ยังบ่ทันสุดครับ โอ้ เลขศูนย์นี่ยังอยู่คือเก่าอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ไปจุดหม่องใดก็ยังมีแต่ศูนย์ติดตลอดครับผม งวดก่อนก็มีเก้ากับศูนย์ครับ งวดนี้มีศูนย์ สิเป็นศูนย์ซะส่วนมากครับผม สิเป็นศูนย์ซะส่วนมากครับ แปลกอีหลีครับผม งวดก่อนไปจุด ไปขอหาหม่องก็ได้ศูนย์กับเก้าซะส่วนมาก เที่ยวนี้ก็ได้ศูนย์ซะส่วนมากครับผม เมื่อคืนก็ได้ศูนย์ครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายลงเพราะว่าไอ้ลบผิดครับ ลบ ไปท่านผู้ชม ไปเบิ่งนำกันครับผม ไปเบิ่งธูปนำกันครับ ธูปไหม้จบแล้วครับผม ไปครับ ไปเบิ่งธูปนำกัน ไปครับ เบิ่งธูปครับ ธูปนำโชค จากท่านเทวดาเป็นผู้จุดให้นะครับ ท่านผู้ชมครับ เห็นบ่ นั่น เห็นบ่ เข้าไปใกล้ๆ ครับผม เมื่อคืนก็ได้ศูนย์ เมื่อนี้ก็ได้ศูนย์ครับ วางเอาเว้นไปขอนั่นก็ได้ศูนย์ แต่ว่าบ่ได้ลงไปให้ เพราะว่าพี่พ่อค้าบ่คล่องแคล่วในด้านนี้ ไปลบคลิป ไปตัด บ่แม่น ไปลบคลิปผิด <laughs> เสียหมดท่านผู้ชมครับ ครับผม ที่เป็นศูนย์แต่ส่วนมากครับผม นี่ครับ ศูนย์ ได้ศูนย์ครับ จากพ่อปู่ทำมะจักนะครับ โปรดพิจารณาญาณในการรับชมนะครับผม